โอ้ขึ้นเร็วเนาะ เป็นก้อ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 น <laughs> หนาปะ <laughs> ยืด
สวัสดีครับ วันนี้เรามาเยี่ยมชมสวนสุขของเรากันอีกแล้วนะครับ มีความตื่นเต้นนะครับ ไม่กล้าจะเปิดคลิป ครับผม เพราะว่าวันนี้เรามาดู ผลผลิตไม่ใช่ผลผลิต มาดูงานที่เราได้สร้างขึ้นไว้นะครับ ว่ามันจะงอกเงยขนาดไหน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูกันที่แปลงนะครับ ครับผมแล้วเราก็มาถึงแปลงสวนสุขของเรานะครับ เอ่อเราก็ยังเหลือป้ายอยู่นะฮะ ป้ายลมไม่หอบไปไหนนะครับ มาดูผลงานของเรา ว้าว ดู ครับผมอันนี้คือปอเทืองนะครับ ปอเทือง เดี๋ยวไปดูข้าวของเรากันว่าจะงอกแล้วหรือยัง นี่นะครับของเราข้าวของเรางอกแล้ว โอ้ยประมาณสัก ห้าเซนได้แล้วนะครับ นี่นี่เลยข้าวของเรางอกแล้ว ดูนะฮะระหว่างข้าวกับหญ้าอะไรจะมากกว่ากัน <laughs> วันนี้เราจะมากำจัดวัชพืชกันนะครับ เท่าที่เราจะทำได้ นะ ครับนี่คือปอเทืองนะครับ เต็มเลย เป็นลักษณะข้าวที่ งอก ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ใน แปลงข้าวของเรานะครับ ยังขึ้นไม่เยอะ น้อยมากน่าจะสัก มองด้วยตาผมว่าไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่ก็มันมันก็งอกนะฮะ โอเค อันนี้เป็นเวลา สิบวันนะครับหลังจากที่เราปลูก ก็ต้องดูกันไปอีกสัก สิบถึงสิบห้าวันว่ามันจะงอก ขนาดไหนนะครับ วันนี้ก่อนที่เราจะลงกำจัดวัชพืชกันนะครับก็ เรามารองท้องกันสักนิดก่อน นะครับแล้วก็ ประทินผิวด้วยโลชั่นกันแดดนะครับของแม่ก้อย
เอส พี เอฟ
เอฟ ห้าสิบนะครับ เราไม่ได้ค่าโฆษณานะครับ <laughs> เดี๋ยวเราจะไปกำจัดวัชพืชกันในแปลงสวนสุขนะครับ โอเค มากินกันก่อน ครับเป็นเม็ดของอะโวคาโดนะครับ ซึ่งป้าตุ่นจากเชียงรายส่งมาให้ เราก็ได้กินเนื้อไปหมดแล้ว ตอนนี้ เราจะเอามาฝังในสวนสุข แปลงสวนสุขของเรานะครับ ไป ไปทำกัน ขึ้นมานะ อะโวคาโด ป้าตุ่น ฝังไว้ก่อน สักนิดหนึ่ง โอเค อะโวคาโดป้าตุ่นนะ ฝังไว้ตรงนี้ เรามาดูกันว่าจะขึ้นหรือเปล่า เที่ยงแล้วครับผม รับประทานอาหารมื้อกลางวันกันวันนี้นำข้าวหมก ไก่ทอดนะครับ จาก เมืองกระบี่ ครับ เรามากินที่สวนสุขกันนะครับ มีผลไม้อะโวคาโดของป้าตุ่นนะครับ ลูกใหญ่มาก สองลูก หนึ่งกิโล ใครสนใจสั่งได้นะครับ แม่ก้อยก็ได้กางเต็นท์ เต็นท์ ซ้อนเต็นท์อีกทีหนึ่งนะฮะ อันนี้เราอยู่ในเต็นท์กัน ครับ เราอยู่ในเต็นท์กัน เด็กๆไม่ได้มานะครับ เพราะว่าต้องอ่านหนังสืออยู่เตรียมสอบ โอเคมา กินข้าวกัน กินผลไม้กัน เดี๋ยวมาเจอกันในช่วงบ่ายนะครับ สำหรับในคลิปนี้เรามากำจัดวัชพืชกันนะครับ ที่ แปลงสวนสุขของเรา วัชพืชหลักของเราเลยที่เราจะกำจัดก็คือ มันขี้นกนะครับ ลักษณะมันก็จะเป็น คล้ายกับหัวมัน ประมาณนี้นะครับ เป็นย่าน เขาเรียกว่าย่านหรือเปล่า ภาษากลาง นะครับ มันก็จะอยู่ใน ใต้ดิน ต้องแงะต้องขุดออกมา ครับ ถ้าเราจะกำจัดให้หมดก็คือต้องถอนรากถอนโคน ครับ ลักษณะ มันก็จะอยู่ประมาณนี้ อันนี้คือมันนกของเรานะครับ ซึ่งเราไม่ต้องการมันนก ในแปลงสวนสุข เอาไหนไหนโชว์ดูดิ อ๋อ โชว์ อ๋อฮะ อุ๊บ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  โอเค โอเค เอาไปทิ้ง หน้าตาค่อนข้างที่จะอิดโรย ไปสักนิดหนึ่งนะครับ ส่งผลจาก รับวัคซีนตัว อะไรแล้วนะฮะ แอสตราแอสตราเซเนกานะครับ เมื่อวานเป็นเข็มที่สอง วันนี้เลย อาการไม่ค่อยจะดี คือเหนื่อยง่ายรู้สึกว่าตัวเองเหนื่อยง่ายครับ ยิ่งเรา เดินใน ในพื้นที่ขรุขระประมาณนี้อีก ก็วันนี้ เราคงกำจัดวัชพืชไปได้ ก็ก็ก็เยอะอยู่นะครับประมาณครึ่งหนึ่ง เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาลุยกันต่อครับผม ขออนุญาตไปพักผ่อนก่อนนะครับ เราเจอกันครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวสวนสุขนะครับวันนี้เราได้เดินทางมาถึงแปลงสวนสุขของเราเป็นวันที่สองในการ กำจัดวัชพืชนะครับ อาสมสวนสุขของเราก็ยังอยู่นะฮะ <laughs> อันนี้คืออาสมสวนสุขของเรา เอาต้องเอาท้ายเข้า จะดีกว่า เช้าของแปลงสวนสุขก็จะดูสดใสมีน้ำมีนวล นิดนึงนะครับ แต่ก็นั่นแหละ เอ่อ เราก็ยังรอ ต้นกล้าที่มันจะโผล่ขึ้นมาจากดินกันนะครับ <laughs> โอ้ แสงสวย นี่ โอเควันนี้เราก็จะมากำจัดวัชพืชกันต่อนะครับ โอเคลุยกันเลย อีกร่องหนึ่งนะครับลูกๆของนาจุ นะครับ มองมองไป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  มองไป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  มองไปเห็นไหม <laughs> สีเขียว ลูกๆนาจุเพียบเลย เป็นช่วงเวลาเบรกนะครับ ตอนนี้เราก็ มาดื่มน้ำแล้วก็ refill some energy วันนี้เรามีอะโวคาโดนะฮะ แล้วก็กล้วย หอมทอง แล้วก็ ผล แก้วมังกร นะ เราจะใส่ มันในคำเดียวเลย อืม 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 สุดยอด ครับและถึงเวลาที่รอคอย
รอคอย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 
วันนี้เราก็มา ลิ้มรสแกงส้ม แกงส้มนะครับ ซึ่งเป็นปลา สดจากท้องทะเลอันดามัน ฝีมือผมเอง นะครับ ในการไปไปตกปลามา แล้วก็มีต้ม ถั่ว กับขาหมู ผลไม้ของเรา อภินันทนาการจากปะตุนนะครับ เชียงราย อะโวคาโด แล้วก็วันนี้มีกล้วยหอมด้วย เรามา อ๋อ นี่ ดูแม่ก้อยนะครับ วันนี้ก็ยังสวยอยู่เหมือนเดิม อืม ใส่ กระดุมยีนเลย
อยู่กระดุมมุกเลยเหรอ
ยีนกระดุมมุก เออ ครับ มาเร็ว ทานข้าวกัน ขออนุญาตรับประทานอาหารก่อนนะครับ สำหรับการเดินทางมาถึงคลิปนี้ ที่เราให้ชื่อว่า กำจัดวัชพืชนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่สอง ครับ เราก็ได้ประสบความสำเร็จในการกำจัดวัชพืชไปนะครับ เรามาชมกันคลิปหน้าว่าเราจะทำอะไรกันต่อ สวัสดีครับ